อ่ะเดี๋ยวให้พวกเรานะคะ เปิดไปที่หน้าห้าสิบเลยเนาะ นะคะ เป็นเรื่องนะคะ การแปลงนะคะ เป็นเรื่องการแปลงนะคะ แบบ rectangular ให้เป็น polar นะคะ rectangle เนาะ R rectangle ไปเป็น polar นะคะ rectangle ไปเป็น polar นะคะ ทีนี้ในรูปของ นะคะ ในรูปของ rectangle นะคะ ในรูปของ rectangle เนี่ย มันก็คือ z นะคะ เท่ากับนะคะ x นะคะ บวกนะคะ j y นะคะ แต่เราไปแปลงในรูปของ polar นะคะ รูปของ polar นะคะ ก็คือนะคะ z นะคะ เท่ากับ z เท่ากับ r นะคะ แล้วก็มุมเซตานะคะ เราจะแปลงจากรูปนี้ให้เป็นรูปนี้นะคะ ทีนี้ นะคะ ในการ ในการที่ม่อนเบาเสียงลูก ม่อนเบาเสียงแม่สอนอยู่ ในการที่เราจะแปลงนะคะ นะคะ เรามีเราเรามีค่า x ค่า y เนาะ นะคะ เราจะแปลงให้เป็นค่า r นะคะ แล้วก็ค่าเซตา ม่อนเบาลูก ถ้ามันไม่เบาแม่จะยึดมือถือนะ แม่สอนหนังสืออยู่ นะคะ ทีนี้ ในการที่ เราจะแปลงนะคะ นะคะ เป็นมุมเนาะ ในการหา หามุมเซตานะคะ มันจะเท่ากับ arc tan นะคะ arc tan นะคะ y ส่วน x นะคะ arc tan y ส่วน x นะคะ และในการหา นะคะ การหา r นะคะ มันจะเท่ากับนะคะ root นะคะ x กำลังสองบวกนะคะ บวก y กำลังสอง root ยาวนะคะ อ่ะ ตัวอย่างเนาะ นะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น นะคะ z เท่ากับ นะคะ อ่าสามบวกนะคะ j ห้า นะคะ เรามาดูก่อนนะคะ ที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ อยู่ในรูปนี้ นะคะ อยู่ในรูปนี้ เพราะฉะนั้น x x คืออะไร x คืออะไร x คือสาม นะคะ y y คืออะไร y คือห้า นะคะ อ่ะ วิธีทำหามุมเซตานะคะ สูตรนี้นะคะ เท่ากับ arc tan นะคะ y ส่วน x นะคะ ก็เป็น arc tan y ก็คือห้าส่วนสามนะคะ นะ เรากดเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ ห้าส่วนสามเนี่ยนะคะ มันได้นะคะหนึ่งหนึ่งจุดหกหกหกนะคะ แล้วเราก็กดเครื่องคิดเลข arc tan arc tan ก็คือนะคะ tan ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ ว่าเป็นหนึ่งจุดหกหกหกนะคะอ่ามันจะได้เท่ากับนะคะ มุมเซตาเท่ากับห้าสิบเก้านะคะ องศานะ ต่อมาเหลือหาค่าอะไร เหลือหาค่า r โดยใช้สูตรนี้ r เท่ากับนะคะ root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ ก็จะเป็น root x คือเท่าไหร่นะคะ x คือสาม สามกำลังสองบวกห้ากำลังสองนะคะ y คือห้านะคะ ก็จะเป็นสามสามเก้าบวกห้าห้ายี่ห้านะคะ ก็จะเป็นนะคะ มาต่อตรงนี้นะ r เท่ากับนะคะ root สามสิบสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับห้าจุดแปดสามนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ มุมเท่าไหร่ลูก มุมห้าสิบเก้านะคะ r ห้าจุดแปดสามนะคะ เรามาเขียนให้อยู่ในรูปโพลาร์รูปนี้นะคะ z ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก r r เมื่อกี้ที่เราหามาได้คือเท่านี้ ห้าจุดแปดสามนะคะ มุม มุมเท่าไหร่ลูก มุมห้าสิบเก้านะคะ นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือคำตอบนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา ถ้าแปลงจากโพลาร์ให้เป็นเรกแทนนะคะ ถ้าแปลงกลับนะ แปลงจากโพลาร์ก็คือ แปลงจากโพลาร์ นะคะ ให้อยู่ในรูปของ rectangle นะคะ ก็คือแปลงจาก z เนาะ r แล้วก็มุมเซตาเนี่ย ให้มาอยู่ในรูปของ z เท่ากับนะคะ x บวกนะคะ jy นะคะ อ่ะ ทีนี้เขาให้มาก็คือให้ r กับมุมมาใช่ไหม แต่เราต้องทำให้มา เราต้องหา x หา y นะคะ อ่ะ ซึ่งโดยวิธีการหา หา x เท่ากับ r cos theta นะ แล้วก็วิธีการหา y เท่ากับม่อนเบาเสียงหน่อยลูก j นะคะ r นะคะ sin sin theta นะคะ อ่ะ สมมตินะคะ ตัวอย่าง เขาให้มานะคะสิบมุมร้อยแปดนะคะ เรามาดูก่อนว่า เรามาดูก่อนว่านะคะสิบคืออะไรนะคะสิบคือ r r เท่ากับสิบนะคะ มุมตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยแปดนะคะเซตามุมนะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดนะคะ อ่ะ หา x ใช้สูตรนี้นะคะ วิธีทำนะคะ x เท่ากับนะคะ r cos theta นะคะ เท่ากับนะคะ r คือสิบ cos มุม มุมเท่าไหร่ มุมหนึ่งร้อยแปดนะคะแต่ครูหาเครื่องคิดเลขแป๊บนึงน้องม่อนหยิบไปหยิบเครื่องคิดเลขให้หม่ามีหน่อยปะหยิบเครื่องคิดเลขข้างหน้า ตรงห้องออฟฟิศน่ะให้หม่ามีหน่อย เครื่องสีเขียวๆอะลูกนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เวลาเรากดเครื่องคิดเลขนะ เรากดข้างหลังก่อนนะคะ กด cos หนึ่งร้อยแปดก่อน ว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ มันได้ลบนะคะ ศูนย์จุดสามหนึ่งนะคะ แล้วถึงเอามาคูณกับสิบมาลูกมา ขอบคุณครับ ปิดประตูด้วยนะคะ เออ เมื่อกี้ที่บอกว่าให้กด arc tan เนี่ย ให้กด shift ก่อนนะ shift tan จะเป็น arc tan นะคะ อย่าลืมนะคะ แต่ตรงส่วนนี้ให้กด cos cos หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์แปดเท่ากับนะ มันจะได้ลบนะคะ ลบศูนย์จุดสามศูนย์เก้าไอเลขเก้าอ่ะเขาเลยปัดมาเป็นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลบศูนย์จุดสามหนึ่งนะคะ แล้วก็กดคูณสิบเลยนะ มันจะได้เท่ากับนะคะ ค่า x นะคะ ค่า x ขอเลื่อนตัวเองมาอยู่ฝั่งนี้ ค่า x จะได้เท่ากับนะคะ เอ่อ ลบสามจุดศูนย์เก้านะคะ ลบสามจุดศูนย์เก้านี่คือคำตอบหนึ่งคำตอบแล้วนะ ต่อมาหา x เสร็จแล้วต้องมาหา y y เท่ากับสูตรนี้นะคะ j r คือสิบนะคะ sin หนึ่งร้อยแปดนะคะ กด sin หนึ่งร้อยแปดนะคะ กด sin หนึ่งร้อยแปดก่อนนะคะ sin หนึ่งศูนย์แปดนะ เท่ากับศูนย์จุดอะไรศูนย์จุดเก้าห้าหนึ่งนะ ได้ ได้ กดนี้ก่อนนะ ได้ศูนย์จุดนะคะเก้าห้าหนึ่ง เอามาคูณกับสิบนะ เพราะตรงนี้อยู่ด้วยกันเป็นการคูณกันใช่ไหม แต่ครูไม่ใส่ ครูไม่ใส่ให้เห็นนะคะ ให้รู้ว่าเป็นการคูณกัน J ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ กดคูณสิบเลย ได้นะคะเก้าจุดห้าหนึ่งนะเก้าจุดห้าหนึ่งนะคะ อันนี้ J นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เอามาทำในรูปของนะคะ รูปของแบบนี้เนาะนะได้ z เท่ากับ x x ก็คือเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ครูตอบ x คืออะไรลูก ลบสามจุดศูนย์เก้านะคะ บวก j เก้าจุดเท่าไหร่เก้าจุดห้าหนึ่งนี่คือคำตอบนะ อันนี้คือคำตอบนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวครูก็จะให้เราทำนะคะ ให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า ในหน้าห้าสิบแปดและหน้าห้าสิบเก้านะคะ หน้าห้าสิบแปดแล้วก็หน้า ห้าสิบเก้า ซึ่งหน้าห้าสิบแปดนะคะ เป็นการแปลงจาก เอ่อ rectangle นะคะ เป็น polar นะคะ rectangle เป็น polar นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ก็คือหน้าเท่าไหร่ หน้าห้าสิบแปดนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าห้าสิบเก้าเนี่ย จะอยู่ในรูปของ polar เอาแปลงเป็น rectangle นะ อ่ะ ลองทำดูนะคะ ซึ่งใน ข้อหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี กอไก่ถึงจอจานเนาะ แล้วก็ข้อสองก็มีกอไก่ถึงจอจานนะคะ ก็ทำดูนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ